นี่คืออะไร
กล่องของขวัญ
อุ้ยเป็นแบบว่ากล่องพี่ donaldduck นะครับอุ้ยกล่องมีแบบหลากหลายอารมณ์มากเลยอ่ะคุณแม่เปิดเลยอันนี้เป็นการ์ดเชิญนะครับร่วมฉลองวันเกิดพี่ donaldduck นะฮะครบ 90 ปี เพราะว่าที่พักพารากอนนะครับเขามีจัดงานตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 15 มิถุนายนนะฮะนี่ใครเป็นแฟนๆของพี่โดนัลไปกันเยอะๆนะครับตุ๊กตาแม่น่ารัก
น่ารัก
ตาแบวมากนะครับแล้วก็มีอะไรเอ่ย
แท่ง
กระเป๋า
รักจังเลย
เป็นกระเป๋า limited อ๋อไหน
โอ้ยถูกใจ ถูกใจ
<laughs> พร้อมมากนะคุณแม่
พร้อมไหม
พร้อมมากนะคุณนะถึงแล้วมาถึงก็ว้ามาเลยนะฮะเย้ถึงแล้วที่งานนะครับจัดเต็มมากหมวกเมิกน่ารักมาก
ฝรั่งก็หันมาบอกว่า good
<laughs>
very good
อันนี้หน้าทางเข้านะคะ ระบายสีไปอีก
เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นที่จอ
นี่อันนี้เค้กที่คุณแม่ระบายสีนะฮะ น่ารัก <laughs> photo booth นะครับ มาแล้วน่ารัก
น่ารักมา
น่ารักมากเลย
ก อุ้ยอันนี้เราไม่ได้เตรียมกันด้วยนะ
เนี่ยพอดีเลย <laughs> มีร้านเยอะมากๆเลยนะครับนี่มีRAVIPAด้วยอันนี้มีคอใหม่นะครับเป็นคอพี่ donaldduck นะครับฉลองวันเกิดพี่ donaldduck อันนี้จะเป็นสร้อยหางนะครับกำไลน่ารักมากๆเลยอุ้ยอันนี้จะเป็นแหวนนะครับมีสร้อยที่เป็นสร้อยคู่ด้วยน่ารักมากๆแล้วก็มีต่างหูนะครับ เป็นก้นน้องอันนี้จะเป็นดีไซน์รูปหมวกนะครับ
โอ้โห
ใช่ไว้ใส่คู่กันได้ค่ะ เป็นพลอยทำให้สงบใจเย็นค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อที่ฟาร์นี้ไปจะเสริมด้านพลอยด้วยค่ะคุ้มครองเกี่ยวกับการเดินทางด้วย
แต่ละแบบนะฮะก็จะเป็นกิมมิคของพี่โดนัลนะครับคือน่ารักมากๆเลย เป็น figure หมามี
อ๋อ
มีคุณออสวอลด้วย นี่เป็นแก้วน่ารักเนาะ
น่ารักเนาะ
นี่ปั๊มครบแล้วครับผมขอบคุณครับน่ารักปั๊มในพาสปอร์ตครบนะครับจะได้เข็มกลัดนะครับน่ารักมากๆเลยเป็นเข็มกลัดพี่โดนัลนะครับนี่สาวกพี่โดนัลนะครับต้องมากันให้ได้เลยนะที่พักพารากอนนะครับบ๊ายบาย
น่ารัก